ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่ช่วงที่สองค่ะ กีฬาโดนสไตล์แชมป์จัดไป
เริ่มจากเรื่องแรกคุณผู้ชมครับโดยปกติเนี่ยนักฟุตบอลทีมชาติจะต้องเป็นนักเตะที่มาจากทีมดังๆ
ค่ะ ใช่ต้องดังเราด้วย
และตัวเองต้องดังด้วยอ่ะไล่มาจาก
ถ้าเป็นโกเนาะ
พวกพูดถึงเรื่องนักเตะทีมชาติไทยอ่ะโก
อ่าถ้าเป็นโกต้องเป็นพี่กวินบินขวามะนาว
กวินบินคว้ามะนาว
ตั้งให้ตั้งให้ฉายา
โอเคครับผมไม่
ค่ะ
ถ้าถ้าสาวๆพูดกวินก็ยิ้ม
โอ้ยพี่พี่ตองเขาไม่โกรธหนูหรอก
ถูกต้องถ้าผมแต่แต่ถ้าผมพูดได้ตายได้นะฮะอ่ะกองหลังกองหลังกองหลัง
ค่ะส่วน กองหลังก็ต้องเป็นนี่เลยพี่อุ้มธีรทรบุญมาทัน
อ่า
ส่วนกองกลางก็ต้องเป็นพี่ชัปปุยสุดหล่อของเรานั่นเอง
อ่าตอนนี้เจ็บอยู่นะฮะ
ใช่
กองหน้า
กองหน้าก็ต้องเป็นพี่ธีรศิลป์แดงเดือด ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมธีรศิลป์แดงดา
ทีละ
แต่แดงเดือดนี่คือวิวพูดถึงใกล้สัปดาห์นี้แล้วที่เขาจะแข่งขันกันถูกต้อง
วันนี้ อ่า
แดงเดือดศึกแดงเดือดเท่านั้นเอง
ลิเวอร์พูลเจอกับแมนยู
ถูกต้องก็เลยเป็นธีรศิลป์แดงเดือดไป
ครับผมเดี๋ยวนี้รู้เรื่องกีฬาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชมฮะแต่วันนี้พิเศษสุดวันนี้ทีมงานแชมป์จัดไปนี่ไปถึงจังหวัดเชียงราย
ไม่เกี่ยว อื
บอกมีนักฟุตบอลคนหนึ่งอาจจะไม่ได้ดังมากสโมสรไม่ได้ส่งลงเกือบทุกนัดด้วยนะ
ม เออ
แต่เขาคนนี้มีฉายาว่าเป็นนักเตะตัวจี๊ดวิ่งเร็วมากฉายาแกเรธเบลเมืองไทยไปที่เชียงรายคุณผู้ชมครับแชมป์จัดไป
จริงเหรอ
วันนี้แชมป์จัดไปบินไปเหนือสุดแดนสยามถึงจังหวัดเชียงรายเพื่อไปรู้จักเขาคนนี้ปรินซ์รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกหรือแกเรตเบลเมืองไทยปรินซ์เป็นปีกดาวรุ่งตัวจี๊ดวัย ยี่สิบสอง ปีเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาเริ่มจากการเป็นแข้งเยาวชนของทีมตำรวจก่อนจะย้ายมาเชียงใหม่ เอฟ ซี และด้วยฟอร์มการเล่นที่พริ้วโดนใจโดดเด่นกว่าใครในรุ่นเดียวกันเชียงรายยูไนเต็ดจึงนำมาปั้นต่อในฤดูกาลนี้และแค่ไม่กี่นัดก็กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลเชียงรายยูไนเต็ดดูครับ กระชากหนึ่งแหวกสองแหวกสาม เปิด โกลฟอร์มแบบนี้โค้ชซิโก้บอกจัดไป งานนี้เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงหลังมีชื่อเรียกติดทีมชาติไทย
ตอนแรกก็ตกใจครับ เพราะว่าเพิ่งขึ้นมาเล่นไทยลีกเป็นครั้งแรก
ครับ
ในชีวิต แล้วก็เพิ่งลงได้แค่สี่แมตช์
ครับ
แล้วก็เรียกติดทีมชาติผมก็ตกใจ
ครับผมแล้วเป้าหมายที่เราวางไว้ในชีวิตหลังจากที่หนึ่งในในครั้งหนึ่งในชีวิตเราเนี่ยได้ติดทีมชาติแล้วเป้าหมายที่เราวางไว้คืออะไรครับปิน
ก็จะพยายามติดให้นานที่สุดครับ แล้วก็ อยากจะพาทีมตอนนี้ก็อยากจะ พาทีมเชียงรายประสบความสำเร็จสัก รายการหนึ่ง ครับผม
นี่แหละครับฟุตบอลไทยยุคใหม่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหากผลงานดีโอกาสติดทีมชาติเปิดกว้างเสมอแต่เมื่อมีโอกาสแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยครับว่าจะคว้ามันไว้ได้หรือไม่ก็คอยติดตามกันต่อไปครับกับอนาคตของวงการฟุตบอลไทย
โอ้พี่แชมป์ถือว่าฝีมือใช้ได้เลยนะ
นะไม่ไม่แต่ทีมชาติแน่นอนจี๊ดจี๊ดขอบคุณนะฮะโอ้โหนี่ไปไปถึงเชียงรายนะรายการลงทุนมากนะคุณผู้ชมฮะ
จี๊ด อืม อืม ใช่ไปแล้วไม่กลับแล้วคนไปได้
ต้องกลับ
<laughs> โอเค
ต้องกลับมานะเดี๋ยวไม่มีคนทำรายการกันเราต้องการคนอยู่คุณวิว
ค่ะ เรื่องต่อไปพี่แชมป์พี่บอกว่าอยากเล่นกีฬานี้มาก
อ่า
นี่เลย
อะไรครับ
ช้อนปลานกยูง
ช้อน
ไม่ใช่กีฬาโปโล
ช้อนฟ้านกยูง นั่นเป็นกีฬา
ไม่มีกีฬาโอเค
คุณผู้ชมกีฬาโปโลเป็นกีฬาที่ผมที่ผมชอบมากเพราะว่าทีมชาติไทยเก่งมาก
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไปดูมาเป็นการแข่งขัน The Ambassador Cup สองพันสิบห้า
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นการเจอกันนะฮะของคุณผู้ชมฮะทีม King Power จากไทย
อืม
เข้าสู่รอบชิง
เย
บรรยากาศวันนั้นสนุก้สนานมากแล้วก็ต้องบอกเป็นกีฬาสุภาพบุรุษเพราะถ้าเกิดคุณจิตใจไม่สุภาพบุรุษคุณฆ่ากันได้นะสมมติ
อืม
กะให้ม้าเขาล้มทับคู่แข่งอะไรเงี้ย
อ่า บางทีก็แบบไม้
อ่าถูกต้องคุณผู้ชมครับงานนี้นอกจากจะเข้มข้นในรอบชิงแล้วต้องบอกนะครับว่าโชว์หลังจากที่การแข่งขันจบนี่อลังการเร้าใจคนชอบแดนซ์อย่างคุณแน่นอนแสงสีเสียงจบงานเสร็จปิดไฟทั้งสนาม
แหย่มาได้เลย เราให้เต้นเลย
อ่าเป็นมนุษย์แต่งตัวมาเหมือนออกมาจากนอกอวกาศ
โอ้ยเจ๋งแล้วอยากชมแล้วอยากชมแล้ว
จัดไป
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารายการแชมป์จัดไปของเราได้รับเกียรติไปร่วมงานกีฬาสุภาพบุรุษที่มันอาหารอร่อยและสนุกที่สุดครับนั่นก็คือการแข่งขันขี่ม้าโปโล The Ambassador Cup สองพันสิบห้า ที่สนาม วี อาร์ Sport Club ในงานนี้มีผู้ใหญ่ วี วี ไอ พี ให้เกียรติมาร่วมงานกันเพียบก่อนจะไปดูการแข่งขันจัดไปฟินๆกับของอร่อยจากทั่วมุมโลกไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อาหารจีนไอศครีมทั้งคาวทั้งหวานจัดเต็ม และในรอบชิงครับทีม King Power ของไทยนำทีมโดยคุณต้นอภิเชษฐ์ศรีวัฒนประภา เอาชนะไปด้วยคะแนน เจ็ดต่อห้า คว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ และจบงานมีโชว์เด็ดสุดๆ แดนซ์มืดมันส์จัดไป
โอ้โหบรรยากาศหลังจากแข่งเสร็จก็สนุกสนานกันมากเลยทีเดียว
คุณนะถูกต้อง
แดนกระจาย
แดนซ์กระจายข่าวต่อไปนี่ถูกใจคุณแน่คุณวิว
ค่ะ
คือโดยปกติเนี่ยสังคมเนี่ยเขาเรียกจะมีการ เขาเรียกอะไรแบ่งแยกแบ่งแยกทางเพศอ่ะ
อืม
คือความความไม่เท่าเทียมเช่นเคยได้ยินไหมที่คนชอบบอกว่าผู้หญิงจะขับรถสู้ผู้ชายไม่ได้
ไม่เกี่ยว
รู้รู้ว่าไม่เกี่ยวแต่ว่ามันจะมีคำพูดอย่างนี้ไง
จ้าค่ะ
เช่นเรื่องทำกับข้าวก็ต้องเป็น
ผู้หญิง
ผู้ชายทำไม่ได้แต่ส่วนใหญ่เชฟเป็นผู้ชายนะ
อืม ผู้ชายใช
อ่า
่
แต่มาวันนี้คุณคือเรื่องพวกนั้นมันก็นานาจิตตัง
ค่ะ
ผู้หญิงขับเก่งก็มีผู้ชายขับห่วยก็ก็มี
ใช่ ก็มี
ฉะนั้นเราไม่ควรจะไปดูว่าอะไรต้องเป็นเพศไหนเป็นเพศไหนนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยที่จะเป็นเขาเรียกว่าเรื่องใหญ่ของของประเทศชาติเลยคือเรื่องอะไร
อืมใช่แล้วค่ะ เสื้อของนักฟุตบอลพี่แชมป์
คือเสื้อข้างหลังปกติคุณผู้ชมง่ายๆฮะมันจะมีไซส์
อืม
S M L
ค่ะ
แล้วก็จะบอกวิธีซักซักยังไงกลับเสื้อซักน้ำอุ่น
ใช่วิธีการดูแล การรีด
ซักน้ำเย็น
ค่ะการรีด
แต่คุณผู้ชมครับเสื้อฟุตบอลตัวนี้เป็นปัญหาทำให้ผู้หญิงทั้งโลกบอกว่าไอ้บ้า
เออบ้าไปแล้ว
เพราะเขาเขียนว่าอะไร
อืม
เรา
จัดไป
จัดไป
คุณผู้ชมครับ เรื่องราวต่อไปนี้ผมเชื่อว่าเป็นปัญหาที่เกิดกับทุกครอบครัวอย่างแน่นอน เพราะการซักเสื้อผ้ากีฬานั้น ถ้าซักไม่ถูกวิธี พวกโลโก้ต่างๆ มันจะหลุดออก หรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆตามมา แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดีๆ ตรงยี่ห้อของเสื้อก็จะเห็นคำแนะนำในการทำความสะอาด เช่น ซักมือ ซักเครื่อง ซักกับน้ำอุ่น หรือห้ามรีดด้านที่มีสกรีนเป็นต้น แต่ล่าสุดบริษัทผลิตชุดกีฬาในประเทศหนึ่ง ได้ระบุวิธีซักไว้แบบที่คนเห็นถึงกับอึ้ง แปลเป็นภาษาไทยคือ เอาเสื้อไปให้ภรรยาของคุณ มันเป็นหน้าที่ของเธอ แถมยังเน้นตัวหนาคำว่า it's her job อีกด้วย งานนี้ผู้หญิงทั่วประเทศ ความจริงทั่วโลกที่ได้เห็นไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะมันไม่ใช่เรื่องขำสำหรับผู้หญิงเลย หลังจากเกิดกระแสโจมตีอย่างรุนแรง ล่าสุดทางบริษัทผลิตเสื้อกีฬานี้ได้ออกมาขอโทษ และยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะเหยียดเพศแม้แต่อย่างใด เพียงแค่อยากจะบอกกับผู้ชายว่า ควรไปเรียนรู้วิธีในการดูแลรักษาเสื้อผ้าจากผู้หญิงก็เท่านั้นเอง หลายคนก็บอกว่าฟังดูเหมือนข้อแก้ตัวซะมากกว่า แต่เอาเถอะ อย่างน้อยก็ได้ออกมาขอโทษแล้ว ขอให้จำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียน เพราะบางเรื่องที่เราคิดว่าขำ คนอื่นอาจจะไม่ขำด้วยนะครับ
โอ้โหพี่แชมป์
ครับ
วิวเป็นผู้หญิงวิวยอมไม่ได้นะเรื่องเนี้ย
โอเคครับเดี๋ยวผมซักผ้าให้ครับผม
จริงเหรอ
ไม่ครับ
ว่าแล้ว <laughs> อย่างนี้ไม่ไม่วิวซักเองดีกว่าวิวซักสะอาดกว่า
ใช่คนซักสะอาดกว่าผมเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬา
ถูกต้องแต่วิวไม่เห็นด้วยเนาะ
ผมมีหน้าที่หาเงินอย่างเดียว
จ้า
คุณผู้ชมฮะมาอีกเรื่องหนึ่งขวัญใจคุณเลยนะลองทำท่ายืนยืนยืนยิงฟรีคิกซิ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยไม่ถนัดติมันที่แต่ส้นสูง
นะปกติผมเป็นเห็นผู้ชายมา
คริส คริสเตียโนโรนัลโด
อ่าไหนไหนไหนโรนัลโดยืนไง
เนี่ยเขาต้องแบบยืนอย่างนี้แล้วก็ถอยหลังหนึ่งสองพี่หนูมันหุ่นยนต์เลยไม่ถนัด
ไม่เขาต้องยืนอย่างนี้
ต้องให้พี่แชมป์ดีกว่า
ตัวต้องยืนอย่างนี้เอ้า
อืม กลางไปอีกกลาง
เออกลางนี่ โอ้แม่ขา
เป้าค่ะ
ขาจะนั่นอยู่แล้ว
เออ
คริสเตียโนโรนัลโดคุณผู้ชมครับเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ของเรอัลมาดริด
ค่ะ ค่ะ
ต้องย้อนกลับไปให้ฟังว่าในอดีตเนี่ยเขาเล่นกับแมนยู
ค่ะ
แล้วก็ย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสถิติโลก สี่พัน ล้านบาท
อืม
แล้วก็เป็นบุคคลที่แมนยูบอกว่าอยากให้กลับมามากที่สุด
ใช
ตอนแรกอาจจะฟังดูแล้วเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้นะครับ
่ ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยหลังจากที่แฟนๆเรอัลมาดริดหลังๆรู้สึกจะไม่ค่อยถูกใจพี่โดสักเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ทีมแพ้แล้วพี่โดแกบังเอิญไปจัดงานวันเกิดตรงกับวันที่แพ้ไง
ก็เขาอาจจะรู้สึกแค่ในสนามออกไปก็ค่อยว่ากัน
พี่โดก็คงจะบอกว่าเอางั้นงี้ทีมแพ้ฉันต้องนั่งร้องไห้ให้คุณดูหรือเปล่าแค่นี้ฉันก็เศร้าพอแล้วฉะนั้นเรื่องนี้ก็เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
เออ ค่ะ อ่า
เรื่องราวรายละเอียดเป็นอย่างไร
อยากรู้แล้ว
จัดไป
ความสุขในการเติมความฝันวัยเด็กของคริสเตียโนโรนัลโดในการมาเล่นให้สโมสรเรอัลมาดริดเหมือนจะเริ่มไม่สวยงามซะแล้วครับคุณผู้ชมแม้ว่าเขาจะมีส่วนในการพาทีมเรอัลมาดริดคว้าแชมป์มากมายแต่หลังๆมานี้เริ่มมีคนไม่พอใจพี่โดไล่ตั้งแต่ตอนศึกมาดริดดาร์บี้นัดที่เรอัลมาดริดแพ้แอตเลติโกมาดริดศูนย์ประตูต่อสี่หลังจบเกมคริสเตียโนโรนัลโดยอดดาวเตะของทีมได้จัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดครบรอบ สามสิบ ปีซึ่งทำให้ผู้เล่น สตาฟโค้ชและแฟนบอลเรอัลมาดริดไม่พอใจแค่นั้นยังไม่พอครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองมาดริดแพ้ชาเก้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สี่ ในเกมโรนัลโดทำไป สอง ประตูแต่กลับโดนแฟนบอลโห่ใส่ในช่วงจบเกมและโรนัลโดก็แสดงอย่างชัดเจนว่าไม่พอใจต่อแฟนบอลซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เข้าทางทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละสิครับเพราะในเกมที่มาดริดแพ้ชาลเก้นั้นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีมแมนยูได้เข้าไปนั่งชมเกมนี้แถมยังนั่งติดกับจอร์จเมนเดสเอเจนต์ของโรนัลโดจากนั้นก็ได้พากันไปนั่งรับประทานอาหารค่ำกันอีกด้วยงานนี้แฟนผีแดงตาลุกวาวแน่นอนเพราะเป็นไปได้ว่าป๋าอาจจะเป็นคนเจรจาให้โดกลับมาอยู่แมนยูด้วยตัวเอง และสัปดาห์หน้าอาจารย์แชมป์ของผมมีคิวสัมภาษณ์ตัวพ่อผีแดงอาจจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ว่าโดจะกลับมาจริงหรือไม่จะเป็นใครนั้นอาทิตย์หน้าจัดไปห้ามพลาดนะครับ
แหมเป็นไง สัปดาห์หน้าห้ามพลาดพี่แชมป์
ครับผม
บ่ายโมงตรงอ่าจะได้ทราบกันว่าพี่แชมป์เนี่ย
ผมจะไปเจอกับปีศาจตัวไหน เทพนักบอลจัดไป
ค่ะ
ช่วงหน้าตลกกันแน่นอนคุณผู้ชมครับเฮียวีฮากับคลิปที่ฮือฮือฮาฮามีทุกอย่างแล้วก็ภูมิใจเสนอสำหรับคนชอบกินไอติมนะคุณวิวฮะ
อืม ใช่แล้ว ใช่แล้วเขาจะมีแบบโอ้โหท่าทางเป็นร้านไอติมถือว่าสุดโดนเลยบางคนเนี่ยต้องยอมยืนรอพี่แชมป์เพื่อจะได้กินไอติมอันนี้
บางคนบางคนยืนรอบางคนอาจจะชกเจ้าของร้านนะ
<laughs> ไม่ก็ต้องอารมณ์ดีนิดนึง
ถูกต้อง
เราไปรอ
มีชีวิตอยู่ก็บุญแล้วนะทุกวันนี้
ค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเฮียวีฮาแชมป์จัดไป
ค่ะ จัดไป
ก้าวต่อไปซูชิหมิงในวัยสามสิบสามคือบอกว่าต้องการจะกระชากเข็มขัดจากคนไทย
เขาก็เป็นสไตล์ของเขา
ทำไมคุณไม่ชกเขาตอนนั้นน่ะเขาอุตส่าห์มาแบบ
ชกไม่ได้ครับถ้าเราชกไปเขาดึงออกนิดนึงเราจะอาจจะโดนเขาสองหมัดเลย
อ่า ดึง